ค่ะ สวัสดีค่ะ บึงสีในต่างแดนนะคะ มื้อนี้ก็ เป็น เป็นวันที่อากาศแปรปรวนอีกแล้วค่ะ <laughs> เมื่อคืนนี้ อั่น หิมะตกค่ะ หิมะตกพู้นน่ะ เนี่ยค่ะ หิมะตก เมื่อคืนนี้หิมะตก บักพริกตายเบิดแล้วนี่ปลูกไว้ บักพริกสาวตาย <laughs> มันหนัก อันบึงสียกเข้าไปบ่ อั่น บ่ได้ บักพริก <laughs> ครับ ได้ เออค่ะ หิมะ หิมะตก มื้อนี้น่าสิหนึ่งองศาเลยค่ะ อุณหภูมิอยู่หนึ่งองศาเทิงลมเทิง โอ้ เทิงลมเทิงหนาว โอเคกลับมาข้างนอก มื้อนี้แต่งหน้า แต่งหน้าทำผม สวยไหมคะ วันนี้บึงสีสวยไหมคะ <laughs> บึงสีเคย อั่น ขายเครื่องสำอางเด้อค่ะ เป็นพนักงานขายเครื่องสำอาง แต่งหน้าสวยไหม ไม่มีแดด <laughs> บ่มีแดดก็บ่เห็น บรรยากาศเด้อค่ะ หนาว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  ใส่เสื้อบางเกินไป เสื้ออันนี้เขาเอิ้น อ่า Pullover Pullover เสื้อ Pullover Pullover โอ้ย ลมตกพี่น้อง หิมะขาวอันเลย ตกบ่หลาย แต่เอาว่าอากาศนี่ เออ อาๆๆจะว่ามือสั่นค่ะ หนาวหนาวหนาว เฮ้ย เข้าบ้านบ่ไหวบ่ไหวค่ะ โอ้ย มีแดด ถ่ายรูปก็งามเด้อค่ะมื้อนี้ แต่งหน้างามๆก็บ่เห็น <laughs> แต่งหน้าสวยๆนะคะวันนี้ พนักงานขายเครื่องสำอาง L'Oreal เก่านะคะ ผู้ใดอยากสวยคือ อั่น บึงสี เดี๋ยวบึงสีสิสอนแต่งหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวสิลงคลิปสอนแต่งหน้าทำผมง่ายๆ ด้วยตัวเอง อยู่บ้านก็สวยได้เด้อค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ <laughs> สวยด้วยเครื่องสำอาง L'Oreal Maybelline <laughs> เป็นสาวกของบริษัทอยู่แล้ว ขนาด ออกจากบริษัทมาหลายปีแล้วก็ยังเป็นสาวกของ L'Oreal อยู่เด้อค่ะ L'Oreal มหาลัยชีวิตของฉัน ฉันคิดถึงเธอ <laughs> เธอทำให้ชีวิตฉันสวย ทำให้ชีวิตฉันดูดี ฉันรักเธอมากเลย บริษัท L'Oreal ประเทศไทยจำกัด สวยไหมคะ วันนี้แต่งหน้าทำผม by เครื่องสำอาง L'Oreal อุ่น Maybelline New York <laughs> โอ้ย มือจังมาแล้วค่ะ เข้าบ้าน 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 เข้าบ้านกันดีกว่า.